หมอคน หมอดู
น้องๆชอบหมอคนไหน คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้พี่คนละหนึ่งไลค์ แล้วเราก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ หมอคนสถานที่ทำงาน
และนี่ก็คือสถานที่ทำงานของคุณหมอเองค่ะ นั่นก็คือโรงพยาบาล
หมอดูสถานที่ทำงาน
และนี่ก็เป็นสำนักหมอดูของเราเอง ใครอยากดูดวงก็แวะมานะ
หมอคนการแต่งตัว
หมอคนก็จะใส่ชุดกาวแบบนี้ค่ะน้องๆ ฟริง
หมอดูการแต่งตัว
หมอดูเนี่ยจะแต่งตัวยังไงก็ได้ แต่หมอดูอย่างฉันเนี่ยชอบอะไรที่มันดูเซ่อๆ
หมอคนผู้ใช้บริการ
คนที่จะไปหาหมอก็ต้องเป็นคนป่วยนะสิ <coughs> ไอมาเจ็ดวันแล้วไม่หายสักที คุณมิวกี้เชิญเข้าห้องตรวจค่ะ
หมอดูผู้ใช้บริการ
ช่วงเนี้ยทำอะไรก็ติดขัดไปหมด รถก็พังแฟนก็ทิ้ง แถมยังโดนเพื่อนโกงเงินอีก ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลย ก็เลยต้องมาดูดวงสักหน่อยจะได้หาวิธีแก้ ลูกดวงคิวต่อไปเชิญค่ะ
หมอคนเครื่องมือทำมาหากิน
และนี่ก็คือเครื่องมือทำมาหากินของหมอเอง ใครไม่สบายก็แวะมาหาหมอได้นะ เดี๋ยวหมอฉีดยาให้
หมอดูเครื่องมือทำมาหากิน
เครื่องมือที่ใช้ในการทำมาหากินของหมอดูอย่างเราก็คือไพ่ยิปซียังไงล่ะ
หมอคนการรอคิว
โอ๊ยปวดท้องจังเลยอ่ะ ต้องไปหาหมอสักหน่อยซะแล้ว โอ๊ยถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยต้องรีบมาหาหมอนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน เพราะว่าอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้
หมอดูการรอคิว
จะดูดวงอะค่ะ ไม่ทราบว่ามีคิวว่างไหมคะ ตอนนี้คิวดูดวงของแม่หมอ ยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยค่ะ โห ทำไมนานอย่างนี้อะถ้าอยากดูดวงกับหมอดูแม่นๆก็ต้องอดทนรอนะจ๊ะ
หมอคนการพยากรณ์
สวัสดีค่ะคุณหมอ เดี๋ยวหมอขอตรวจร่างกายหน่อยนะคะ เชิญคนไข้ขึ้นบนเตียงได้เลยค่ะ ค่ะคุณหมอ
หมอดูการพยากรณ์
ด้วยอำนาจของไพ่ยิปซีขอให้ผลการทำนายออกมาถูกต้องแม่นยำด้วยเถิด นึกถึงเรื่องที่อยากถาม ใช้มือซ้ายหยิบไพ่ขึ้นมาหนึ่งใบค่ะ ใบนี้ค่ะ
หมอคนคำถาม
คุณหมอคะ หนูเป็นโรคอะไรเหรอคะ ร้ายแรงไหม แล้วหนูจะตายไหมอะ
หมอดูคำถาม
อยากรู้เรื่องอะไรถามมาได้เลยค่ะ หนูกับแฟนเนี่ยเราเป็นเนื้อคู่กันไหมคะ แล้วในปีนี้จะมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นกับหนูหรือเปล่าคะ หนูจะรวยตอนอายุเท่าไหร่เหรอคะ
หมอคนสิ่งที่ต้องปฏิบัติหลังจากเจอหมอ
แล้วหลังจากนี้หนูต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างเหรอคะคุณหมอ ทานยาให้ครบตามที่หมอสั่ง ทานอาหารให้ตรงเวลา และที่สำคัญห้ามเครียดนะคะ
หมอดูสิ่งที่ต้องปฏิบัติหลังจากเจอหมอ
แล้วหนูต้องแก้กรรมยังไงเหรอคะแม่หมอ เอาอย่างนี้ลูก แม่หมอจะแนะนำให้หนูเนี่ยไปทำบุญโดยการปล่อยนกปล่อยปลาถวายน้ำมันตะเกียง แล้วชีวิตหนูมันจะดีขึ้นทันตาเห็น
หมอคนการเรียน
เป็นหมอเนี่ยเรียนหนักมาก กว่าจะเรียนจบต้องใช้เวลาเรียนถึงหกปี เมื่อเรียนจบแล้วคุณหมอส่วนใหญ่ก็จะเรียนต่อเฉพาะทาง และวิวัฒนาการทางการแพทย์สมัยนี้ก้าวหน้าเร็วมาก คุณหมออย่างเราก็ต้องคอยหมั่นอัปเดตความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ
หมอดูการเรียน
คนที่จะเป็นหมอดูได้นั้นต้องมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ ซึ่งก็มีหลายรูปแบบเช่น ดูดวงลายมือ ดูดวงไพ่ยิปซี ดูกราฟชีวิตหรือตัวเลข แต่ถ้าใครไม่อยากเสียเงินไปเรียน ก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ตามหนังสือหรือคู่มือต่างๆ
หมอคนการแบ่งปัน
วันนี้ตอนสองทุ่ม คุณหมอก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ ใครอยากมีสุขภาพดีก็อย่าลืมติดตามช่อง YouTube ของคุณหมอไว้นะคะ
หมอดูการแบ่งปัน
วันนี้แม่หมอจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรี ใครอยากดูดวงเจอกันตอนสองทุ่มนะจ๊ะ